ขอโทษ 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 วันนี้พี่มาเอาดาวคืนครับน้องๆ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับตะวันสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เมโลดี้นะสวัสดีครับสวัสดีกล้ามโต แรงนะกล้ามโตทำไมหนูแขนใหญ่หรอ สวัสดีพี่วินนี่สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์ให้น้องด้วยเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราเรามีหมอนส่วนตัวด้วย มีหมอนส่วนตัวสวัสดีพี่ฮาโกลี่สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ให้น้องด้วยนะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ณัฐวุฒินะสวัสดีครับ พี่ยนสวัสดีค่ะรักคุณ ต้องแชร์ให้น้องแล้วไหมใครเข้ามาอย่าลืมแชร์ด้วยนะสวัสดีพี่ณัฐวุฒินะคะสวัสดีแก้มตัวคนสวยสวัสดีพี่ธนาทิพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแรง คอมคอนก่อน ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปไดคอมนะ จะเอาดาวคืนน่ะ เสียใจว่ะแม่งเมื่อวานจากที่เท่าไหร่วะยี่หก ก็สิบดาวเองนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่สวัสดีพี่นิกรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้น้องด้วยนั่นมันเป็นแบบ อันนี้อีกแล้วอ่ะ น้อยกว่าสามอ่ะ หรือว่าหนูเผลอไปเปิดโดนเพลงลิขสิทธิ์ สวัสดีพี่ปาราสวัสดีครับ ไม่เป็นไร เข้ามาห้อง สี่สามห้าแปดเจ็ดหนึ่งค่ะสี่สามห้าแปดเจ็ดหนึ่ง กินอะไรยังน้องบิวนี่เรามาจะมากินขนมปังฟาร์มเฮาส์กัน แบบตัดขอบด้วยอันนี้สวัสดีพี่ปลาร้าสวัสดีค่ะอุ้ยคันจมูกแต่เช้า แชร์เปล่านะ อย่าลืมแชร์ให้น้องด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ตาหน้ามาเล่นด้วยกันอีก อ้าวใครไม่กดวะ มาแต่เช้าเลยครับคนสวยของผมทำไมสวยจริงๆอยากมีแฟนสวยแบบนี้จังคะ ชมเกินไปมากขอบคุณค่ะสวัสดีไอแดงมินิสวัสดีครับว่างหนึ่งที่นะทุกคนสี่สี่สามห้าแปดเจ็ดหนึ่งคนเมื่อกี้เขาออกไปไหนไม่รู้ สวัสดีพี่พัฒน์พงศ์สวัสดีครับคือแบบว่าทุกคนอย่าลืมแชร์ให้หนูด้วยนะ อะไรเนี่ย เสียใจว่ะ แต่คนเมื่อกี้ออกทำไมอ่ะ คนเป็นพี่ผู้ชายกันดูออก ในนี้มีคนดาวเยอะแน่เลยหาตีนานขนาดเนี้ย มานี่ค่ะมิวแฟนพี่ก็คือ Stream Deck หนูพังแบบเป็นแบบเป็นเป็นเดือนแล้วมั้ง สวัสดีจาริพัฒน์สวัสดีครับ ไม่มี Stream Deck แล้วเหงาอ่ะ หาตี้นานจ้าออกไปธุระนึงครับอ๋อเดี๋ยวกลับมาโอเคโอเค รอได้เสมอ อยู่ตั้งสามชั่วโมง พี่เจอก็ยังบินจาก แต่แล้วเป็นผู้หญิงในการยังหลงเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่อรานสวัสดีครับดีจ้าน้องบีสวัสดีครับ วันนี้มาแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้วะไม่ถึงร้อย แต่แคปชั่นบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทักทายนานคงมีแฟนแล้วใช่ไหมยังไม่มีอ่ะอ้วนขึ้นด้วยเนี่ยกินเยอะ เอาเด็กมาเล่นด้วยน่ารักดีกระโปรงไม่ได้มาแล้วสวัสดีพี่แชร์แล้วนะขอบคุณค่ะช่วงนี้แบบโควิดมันเขาไม่อะไรแล้วไงเขาก็ให้เด็กไปเรียนปกติไงกระโปรงมันก็เลยไม่ค่อยมา เอาแค่ stream เพจมันมันก็แบบท้อแล้วเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ให้มา โรงเรียนเปิดแบบจริงจังไงไม่ได้เรียนออนไลน์ เล่นด้วยค่ะสวัสดีพี่อาร์มนะสวัสดีค่ะ มันขึ้นมหนึ่งด้วยแหละมันน่าจะเรียนเยอะขึ้นอ่ะเมื่อก่อนมันแบบอยู่ปหกอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับเธอสวัสดีค่ะ เจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อย วีฟ ตาแรกเอาตัวตึงอีก มาแบบใส่เดี่ยวสีดำ คือหนูใส่หนู หนูต้องใส่ยกทรงแล้วอะคือถ้าเมื่อก่อนใส่ปิดจุกไงใส่ปิดจุกไม่ได้แล้วอะคนดูมันแพ้อีกตัวซิลิโคนมันอะเปลี่ยนมากี่ยี่ห้อก็แพ้เหมือนเดิมอะสรุปใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ใส่บ่อยเกินมันน่าจะแพ้ ใส่ทีไรผื่นขึ้นตลอดเลยพอผื่นหายปุ๊บหนูก็ใส่ใหม่แล้วมันก็ผื่นขึ้นอีกหนูก็เลยคิดว่าน่าจะแพ้แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์หนูก็เลยเลิกใส่ วัฒนาโลสวัสดีค่ะ ยังไงอะ แต่ว่าเจออีแก๊กนี่ดิ ลองดู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีค่ะ พี่เนขอบคุณหนึ่งพันดาวค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งพันดาว ปักหมุดเลยส่งให้ทุกวันเลยขอบคุณค่ะ ใจ ส่งกำลังใจให้เตงครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเตงนะคะ สวยเหมือนเดิมเลยขอบคุณค่ะบิวต้องซักก่อนซักอะไร ปิดจุกอะนะมันต้องซักด้วยเหรอมันก็ไม่เหนียวดิ มันเป็นคล้ายๆกับแบบมันเป็นกาวอะถ้าเราเอาไปชุบน้ำไม่เยอะหรือซักที่มันมีผงซักฟอกอะมันจะไม่เหนียวหรือเปล่า เต้นใส่เต้นอยู่ดีหลุดเลยแย่อยู่นะ สวัสดีพี่เอกสวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรามีน้องขนมปังตัดขอบอันนี้หนูเชื่อว่าคงไม่มีใครนี้ไม่เคยกินอันนี้คือที่สุดอะในการแบบใส่นมข้นหรือว่าแยมต่างๆคืออันนี้อร่อยสุดจริงสำหรับหนูนะ มันนิ่มมากเลยอะทุกคนซื้อได้นะทุกวันนี้ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเหลือสามสิบบาทจากอันละสามสิบสองบาทเหลือสามสิบบาท ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยมีลดราคาเดือนนี้ เสียงใครเปิดไมค์อะครับน้องๆเวเลสเม็ดม่วงว่ะ ครับเตงขอบคุณนะคะพี่เนก วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวเล่นเกมด้วยกัน บิวครับถามหน่อยสิกดติดตามแล้วทำไมไม่มีรูปมือทักทายเลยมันแปลกๆอ่ะหนูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ระบบมันแปลกๆอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เห็นบางคนซักนะจริงหรอซักเลยหรอ อ๋อที่มันขึ้นผื่นมันอาจจะเป็นเพราะว่าสกปรกแบบ อันนึงอ่ะทุกคนที่ปิดจุกอ่ะมันไม่ถูกเลยนะบางอันนะสองร้อยเก้าสิบบาทอ่ะแล้วแบบใส่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ใช่ป่ะมันก็ใส่แบบสามสี่วันอะไรเงี้ย
ศัตรูไปด้วยกัน
มันอาจจะสกปรกอ่ะใส่สองสามวันอย่างเงี้ยอ๋อมันต้องล้างเหรอหนูไม่รู้หนูไม่เคยล้างเลยใส่ประมาณสามสี่ครั้งแล้วค่อยทิ้ง มันอาจจะสกปรกอ่ะ หนูคิดว่ามันจะแบบหายเหนียวอะไรอย่างเงี้ย น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ มันคงไม่แปลกหรอก สวัสดีพี่โอสวัสดีค่ะสวัสดีพี่บ๊อบนะ พี่บ๊อบได้ยศผู้ติดตามสองปีแล้วนี่ ถามอายุเท่าไหร่เนี่ย แสดงว่าพี่บ๊อบอยู่กับหนูตั้งแต่หนูอายุสิบเก้า หนูจำได้หนูมา stream ครั้งแรกอายุสิบแปด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด เดือนนี้เดือนสิบเอ็ดป่ะ เดี๋ยวเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเพจครบรอบสามปีแล้ว ไม่ต้องใส่ครับที่รัก ไม่ต้องใส่ สาวสตรีมเมอร์ จุกโผล่กลาง stream ต้องซักบ้างมันเหม็นแต่ซักได้ครั้งเดียวพอซักบ่อยมันไม่เหนียวแปะไม่อยู่อ๋อซักครั้งเดียว กินก็ แต่คือตอนนี้หนูไม่กล้าใส่แล้วหนูทำใจไม่ได้แบบมันเป็นผื่นมันคันมากเลยแล้วหนูต้องห้ามเกาเพราะว่าถ้าเกาแล้วเวลาผื่นมันขึ้นอะถ้าเราเกาอะมันจะเป็นแบบ ดำๆอะหนูก็ต้องอดทนอะวันนั้นอะหนูคันมากหนูจิกหมอนเลยแบบไม่ไหวเลยอะ ทาครีมแบบทุกสิบห้านาทีเลยเพราะมันคัน อยู่กับบิวมั้งแต่บิวยี่สิบงับ ขอบคุณพี่เนมครับ สวัสดีพี่สุรศักดิ์นะสวัสดีค่ะ อืมอืมอืม
An enemy has been defeated.
ไว้ แต่ว่ามันได้มังกร แต่เรียกกินข้าวโอเคหน้าเหมือนกล้วยเลยกล้วยไหนอีกแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะพี่อัศนายสวัสดีครับ จริงๆหนูชอบได้ดังนะหนูรู้สึกว่ามีไอ้ม่วงแล้วมันอุ่นใจอะไอ้หน้าไม้เนี่ย มันคือหน้าไม้จ้ะเรียกแต่ไอ้ม่วง
An enemy has been defeated.
อุ้ยมันแรงเอาเรื่องว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์น้องด้วยนะขอบคุณครับ ภูคองจะเกิดไหมตานี้ ภูคองไม่เกิดไม่เป็นไรเพื่อนเกิดก็พอ ทำไมมันชอบมาจังวะ
An ally has been defeated.
เลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เยอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
จริงจังอีกแล้วหนูแป๊บนึงแป๊บนึงแต่ไม่มีพาณิชย์อะดีเฮ้ยโหไม่ตายด้วย
Been defeated.
ไม่มีใครตายเลยทีมัน
Ally has been defeated.
ขอให้ติดขี้เล่เลยครับ แตกแล้วหนู
Ultimate.
Shut down.
เพื่อนต้องมาแล้วอ่ะ
Has been destroyed. An ally has been defeated.
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้น้องเลยเด้อเอาบ้าฟ้าก่อน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ไอ้ม่วงเต็มบ้านเลย สวัสดีพี่นาทีสวัสดีค่ะ
Destroyed. Your tower has been destroyed.
สวัสดีข้าวกล้องสวัสดีค่ะตาหน้ามาเล่นด้วยกันได้ค่ะคอมคอน
An enemy has been defeated. Shut down. Double kill. Shut down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill.
สวัสดีก้าห้าสวัสดีค่ะนาดองสวัสดีค่ะ แล้วพาวดัก ไม่เป็นไรเราได้ดัก
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Your tower has been destroyed.
เพื่อนรีบปล่อยจัง หรือว่าคนได้ตาย อ๋อรับอยู่รับอยู่ได้ หัวร้อนยังคะพี่รัก ยังยัง โหยหนูหัวร้อนแต่ตาแรกเร็วไปไหม อีกสองชั่วโมงครึ่งทำไงทีนี้ วันนี้หนูมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หัวร้อนแน่นอน
You have defeated an enemy. Ultimate. An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สิบห้าวีดาเกิด ดูครับที่รักสวัสดีพี่ทองสุขสวัสดีครับ แป๊บนึงก่อนไปเติมเลือดก่อนหน้าจริงมากเมื่อวานนี้หนูยี่สิบหกดาววันนี้เหลือสิบหกดาว ไม่น่าเลย ถ้าแพ้ตานี้ก็
An ally has been defeated.
สิบห้าดาว
An ally has been defeated. Tower has been destroyed. Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
อะไรวะเนี่ย มันมาจบเลยเหรอ เออดี
Executed.
เหมือนจะเกมนำนะ แล้วอยู่ดีๆก็แพ้อะเป็นอย่างนี้ตลอด